ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องบัวพาเที่ยวนะคะ ทริปนี้เป็นทริปส่งท้ายนะคะ ปี 2568 นะคะ ทุกคนก็ขอสวัสดีปีใหม่เป็นทางการด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกคน แล้วก็ใครที่เดินทางกลับบ้านหรือว่าอยู่ที่บ้านก็ขอให้ทุกคนอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตให้มีความสุขในวันหยุดยาวนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้บัวจะพาทุกคนไปเดินสำรวจไอคอนสยามนะคะ แล้วก็ริมแม่น้ำฝั่งเจ้าพระยากันนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ พร้อมแล้วก็ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นซอย 39 นะคะ เจริญกรุงซอย 39 ช่วงนี้ก็จะเงียบๆนะคะ ถนนก็จะโล่งเพราะว่าคนกลับต่างจังหวัดกันเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นภัตตาคารฮานายานะคะ จะเป็นอาหารญี่ปุ่น ถนนเส้นนี้เขาจะเรียกถนนเจริญกรุงนะคะ ทุกคน ก็จะตัดไปถึงถนนเยาวราชเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกสี่พระยานะคะ ที่เห็นรถจอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไฟแดงไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ เป็นปอ ก็จะมีสาย 36 39 93 และ 187 นะคะ ตรงนี้ก็สามารถมารอตรงท่าน้ำสี่พระยาได้นะคะ ใครที่เดินขึ้นมาจากท่าน้ำสี่พระยาก็สามารถเดินมารอรถเมล์ตรงนี้ได้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็จะมีร้านขายอาหารขายขนมหวาน ขายของกิน ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะ วันนี้เราข้ามเรือฝั่งท่าน้ำสี่พระยานะคะ ก็จะมีค่าบริการคนละ 6 บาทนะคะ ไปยังไอคอนสยามค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะทุกคน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พอเดินเข้ามาแล้วก็จะเห็นหุ่นยนต์ CP นะคะ ต้อนรับทุกคนเข้ามาในงาน แล้วก็จะมีทางเข้าเนี่ยค่ะ ชัดเจน ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะคะ ก็จะมีทีมงานหรือสตาฟคอยดูแลกันอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นมุมท็อปเลยนะคะทุกคน เป็นป้ายใครมาก็ต้องถ่ายไอคอนสยาม
พอเดินถัดมาแล้วก็จะพบบูธต่างๆนะคะ ที่ทางไอคอนสยามเขาจัดเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยามนะคะ แล้วก็จะพบกับบูธ โก๋แก่มันทุกเม็ดนะคะ แล้วก็สมุติเวชนะคะสำหรับใครที่เป็นลมไม่สบายก็ทางสมุติเวชเขา support ค่ะ แล้วก็ True นะคะสำหรับใครที่จะมาติดต่อเรื่องโปรโมชั่นหรือจะเป็น เติมซิมหรือว่าเปลี่ยนซิมนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เจอเวทีใหญ่ๆเลยค่ะ อลังการเหมือนเดิมทุกๆปีเลยนะคะ บอกเลยว่าใครไปที่เคาท์ดาวน์ที่ไอคอนเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะทุกคน ก็ไปเตรียมพบกันนะคะ ก็คือคืนวันที่ 31 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปชมภายในบริเวณในห้างกันต่อนะคะ ว่าจะมีจุดไหนที่น่าสนใจกันต่อค่ะ พอเดินเข้ามาในห้างบอกเลยค่ะทุกคน คนเยอะมากค่ะวันนี้ เป็นวันที่ใครๆหลายๆคนก็ออกมาพร้อมใจกันออกมาเที่ยวมากินมาช็อปนะคะทุกคนนี่บอกเลยว่าตามจุดต่างๆทางห้างเขาก็จะมีแบบให้เราได้แบบเช็คอินถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปกันนะคะ
เช็คอิน
และร้านนี้หนูมาถึงสะดุดตาเลยค่ะทำไมคนเยอะจังเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน พอเดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นกาแฟมันหอมเตะจมูกเลยค่ะ อยากจะรอต่อแถวดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากาแฟเขาเนี่ยมันชวนหิวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูก็รอไม่ไหวเพราะคนมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนกันต่อนะคะ เพราะว่าอยากจะมาลอง เดี๋ยววันหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวบัวจะพาทุกคนมาลองกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันต่อนะคะทุกคน
ตรงนี้เราเดินเข้ามา ตรง ศูนย์ Apple นะคะ ก็คือจะเป็น ปีกดาดฟ้า ที่ใครๆขึ้นมาไอคอนก็ต้องเข้ามาตรงมุมนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมาก นี่ เป็นลานกว้างๆเลยนะคะ ใครมาก็ต้องมา ถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้สวยมาก ขออนุญาตคนในคลิปด้วยนะคะ ถ้าติด รูปใครก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้มาถึงนะคะก็จะเจอวงดนตรีน้องเขากำลังซ้อมอยู่เลยนะคะสำหรับคืนนี้นะคะทุกคน โอ้ยมีแต่เด็กน่ารักน่ารักเลยนะคะ โอ้ คืนนี้กระหึ่มเลยค่ะ เริ่ม5 โมงเย็นนะคะทุกคนใครจะมาก็รีบมาชมกันเลยนะคะ
ครบทุกรสชาติของการเยี่ยมชม
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ ช่องบัวพาเที่ยวนะคะ พาทุกคนมาชมงานวันก่อนเคาท์ดาวน์นะคะ ที่ไอคอนสยามนะคะ บอกเลยว่า งานนี้ต้องยิ่งใหญ่แน่ๆเลยนะคะ ใหญ่ทุกปีเลยค่ะที่ไอคอนสยามเขาจัด ใหญ่ทุกๆปีเลยนะ ชาวต่างชาติหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวก็เตรียมตัวมาเคาท์ดาวน์กัน วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหขนาดมันซ้อมนะคะ ทุกคนคนยังเยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวมาดูวันเคาท์ดาวน์จริงๆเลยนะคะ นี่ขนาดคนมา เยอะมาก โอเคค่ะทุกคนก็ หอมปากหอมคอกันก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆทานกันก่อนนะคะ ร้อนมากเราอยู่โซนนอกเนาะเดี๋ยวไปเข้าในห้างกันต่อค่ะ
ส่วนมุมนี้อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้กำลังฮิตฮอตมาก ห้างแตกเลยค่ะทุกคนที่จะมาดูหมาน้อย บอกเลยว่าตัวใหญ่มาก ขนาดหนูยังอดใจไม่ไหวเลยค่ะ หลังจากพาทุกคนนะคะเดินชมบริเวณรอบๆนะคะ ที่ห้างไอคอน แต่ว่าก็ไม่ครบนะคะ เพราะว่าห้างเขาใหญ่มาก แต่ว่าก็จะพาชมในจุดที่เป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็นจุดที่ไว้เช็คอินที่ทางห้างนะเขาเตรียมไว้ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ไอคอนในช่วงเขาดาวนะคะ และตอนนี้ท้องก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไป ข้างล่างกันนะคะ เป็นโซนด้านล่างก็คือจะเป็น โซนที่เป็นขายอาหาร ต่างๆนานาจะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกทานนะคะ เพราะว่ามีทั้งเป็นแบบอาหารตามสั่งหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็มาเจอจุดนี้นะคะทุกคน คนละครึ่งนะคะ เราเห็นร้านรับคนละครึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามี คนละครึ่งนะคะในมือเรา เราก็จะไปใช้หน่อยนะคะทุกคน โอเค โชคดีมาก เดี๋ยวเราแวะซื้อขนมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวขอแวะซื้อน้ำดื่มกินกันก่อนค่ะ เพราะว่าร้านนี้ดูน่ากินมาก
ขอเป็น อันนี้เป็นชาไทยใช่ไหมคะ ชาไทยแก้วหนึ่งค่ะ
ชาไทยเฉาก๊วยหนึ่งค่ะ
ชาไทยหนึ่งแก้ว แก้วละ80 บาททุกแก้วเลยเหรอคะ
ใส่เฉาก๊วย80ไม่ใส่60
อ๋อเหรอ หนูไม่เอาเฉาก๊วยได้ไหม โอเคได้ได้ได้
จาก80
ได้แล้วชาไทยเฉาก๊วย นี่ได้แล้ว ขนมชั้นแล้วก็ขนมกล้วย แล้วก็ชาไทยเฉาก๊วยนะคะ วันนี้ ของกินเราไม่เยอะ แต่ว่าก็อิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนเดินกันต่อ นี่มุมนี้เป็นขนมปังนะคะทุกคน นี่อันนี้ค่าไส้ได้หมดเลย ก็คือ2กล่อง100 บาทนะคะ ถูกมาก เกรดดีนะคะ เกรดพรีเมียม ก็แวะมาลองเลือกดูกันได้นะคะ คละกันได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ขนมอบแห้งนะคะ เป็นของฝากได้ ก็ซื้อติดไม้ติดมือไปฝากช่วงปีใหม่กันได้นะคะ ค่ะ นี่จะเป็นน้ำผลไม้ มะม่วงปั่น
Bro, where's the tea stage, bro?
Thank you so much. Happy New Year 2026 นะคะ สามารถมาทานข้าวแล้วก็ฟัง เพลงกันได้นะคะ สุขกันเถิดเรานะคะเทศกาลแห่งความสุขแบบไทยๆมุมนี้นะคะทุกคน มุมนี้สามารถมานั่งชิลๆ นี่สวยมาก บ้านบ่าวนะคะ ร้านชาร้านนี้หนูเคยมาทานอร่อยชัวร์ แต่ว่าวันนี้เรา สั่งเป็น ชาเย็นใส่ อะไรอะเฉาก๊วยเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวกินไม่หมดแก้วเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปข้างบนกันต่อ คนเยอะ นี่มุมนี้ก็สามารถมานั่งถ่ายรูปได้นะคะ จุดนี้สวยมาก happy very happy มากๆเลยนะคะ
มุมนี้ทุกคนอย่าลืมมาโบกไม้โบกมือนะคะ เป็นจอโปรเจคเตอร์นะคะ ก็มาถ่ายรูปแล้วก็ say hi กันได้นะคะ จุดนี้บอกเลยว่า น่ารักมาก หนูชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากที่สุดเลยค่ะ พอเราเดินออกมาจากห้างนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จะพบทางออกไปท่าเรือหมายเลขที่4นะคะ แล้วก็ ทางออกหมายเลขที่1จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ทุกคนพยายามสังเกตป้ายกันดีๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกทางตลอดนะคะ แล้วก็อย่าหลงนะคะ เพราะคนมันเยอะมากๆค่ะ
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรา ก็จะเดินทางกลับ ออฟฟิศแล้วนะคะทุกคนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนก่อนหอมปากหอมคอนะคะสำหรับคืนนี้เขามีดนตรี คอนเสิร์ตด้วยนะคะใครที่จะมาเที่ยวหรือว่ามาชมคอนเสิร์ตก็ เข้ามาชมกันได้นะคะเริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะคะก็ เหลืออีก1 ชั่วโมงนะคะก็สามารถเตรียมมาสนุกกันได้เลยนะคะ สำหรับ คลิป ช่องบัวพาเที่ยวนะคะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเป็นคลิปส่งท้ายปี 2568 นี้นะคะทุกคนหากทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวยมาก